สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็ได้รับพัสดุนะคะ จาก ช่อง คุณต้อมนะคะ คุณต้อมรักการปลูกผักนะคะ แล้วก็อีกหลายๆช่องนะคะ ได้รับ ในเวลาทำงานพอดีนะคะ ก็เลยจะอยู่ในสภาพ มอมมอมแมมแมมแบบนี้นะคะ ถุงมือไม่ได้ถอดนะคะ เมื่อเช้าคุณต้อม ทักไลน์เข้ามานะคะ บอกว่า ได้รับของหรือยังบ้านไร่วังพยอมก็บอกว่ายัง ตอนประมาณเที่ยงวันพอดีนะคะ ก็มี สงสัยจะเป็นแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ต่างๆนะคะ ก็โทรมาบอกว่ามีพัสดุของคุณ ตกค้างอยู่ที่ ไปรษณีย์นะคะ จะส่งกลับ ให้คุณติดต่อกลับมาภายใน เวลาเท่านั้นเท่านี้ โหเน่าหมดเลย อะไรคะนี่เน่าหมดเลย อะไรนะโสมไทย อ๋อ ใบเน่าหมดเลยนะคะ โห อันนี้ เบาเมเปิลเบาเมเปิลใบเน่าเลย อันนี้ มะม่วงหาวมะนาวโห ใบเขียวสดชื่น อันนี้ต้นครูนะคะ ส่วนอันนี้ เป็นดกพิเศษชฎาพรนะคะ ว้าว มีผัก เมล็ดผัก อัญชันสีขาว ถั่วพุ่ม อ้าว อันนี้เม็ดอะไรล่ะคะเนี่ย เม็ดอะไรคะคุณต้อม เม็ดนี้เม็ดอะไรคะ ส่วนอันนี้เป็นมะเขือม่วงยักษ์ ว้าว เดี๋ยวได้เพาะได้กินมะเขือม่วงยักษ์กันทั้งดงละทีเนี้ย ถั่วพุ่ม อัญชันดอกสีขาว อันนี้ของบ้านไร่วังพยอมมีแล้ว แต่อันนี้คืออะไรสักอย่างหนึ่ง คุณต้อมขา นี่เม็ดอะไรคะ ไม่เคยเห็นจะว่าเมล็ดถั่วพูทำไมรูปร่างแบบนี้ล่ะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมเม็ดถั่วพูกลม อันนี้เขาจะแหลมๆด้วย เป็นเม็ดของอะไรเอ่ย ก็เดี๋ยว ต้องเอาลงกระถางก่อนนะคะมะม่วงหาวมะนาวโห ยังชุ่มเลย แต่อันนี้สิจะต้องตัดกิ่งล้างกิ่งก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจะ ความเน่าจะลามไปทั่วนะคะก็ขอบคุณคุณต้อมนะคะ คุณต้อมไอดอลของบ้านไร่วังพยอมนะคะเป็นไอดอลมาตลอดการทำช่องนะคะบ้านไร่วังพยอมติด ตามนะคะช่องคุณต้อมมาตั้งแต่ คุณต้อมได้ประมาณ เกือบจะ1,000 ซับนะคะก็มีคน เขาแนะนำให้ดูเขาบอกว่า คุณต้อมกับบ้านไร่วังพยอมนิสัยห้าวๆบ้องบ้องพอกัน ให้เข้าไปดูเลยบ้านไร่วังพยอมก็เลยเข้าไปดู ผู้หญิงคนนี้นะบอกได้เลยนะคะ สวยถูกใจมากๆพูดห้าวๆพูดไม่กลัวคน ถูกใจมากๆก็ตั้งแต่นั่นมาก็ติดตามมาตลอดนะคะติดตามทุกช่อง ของคุณต้อมเลย เป็นไอดอลเป็นผู้หญิงเก่งที่ไม่กลัวใครเป็นผู้หญิงเก่ง ที่มีความรู้รอบตัวเป็นผู้หญิงเก่งที่สามารถเตือนคนได้เพราะรู้จริงนะคะ อันนี้ก็ขอบคุณคุณต้อมนะคะ ในการที่บ้านไร่วังพยอมทำช่อง YouTube ช่องนี้ ก็คือคุณต้อมเป็นคนผลักดันนะคะ ทั้งผลักทั้งดันนะคะทั้งยันทั้งถีบเลยนะคะที่จะ พาพยุงจูงมือดันกันขึ้นไปจนถึง ความฝันนะคะความฝันของบ้านไร่วังพยอมก็ไม่ได้มีอะไรนะคะไม่ได้คิดจะ ร่ำรวยและหากินในทางทำช่อง YouTube นะคะในครั้งแรกเลยนะคะ ก็ทำเพราะว่ามีคน ดูถูก ว่าคนอย่างบ้านไร่วังพยอมไม่สามารถที่จะทำงานประเภทนี้ได้นะคะ ในวันนั้นนะคะ แต่ในวันนี้ บ้านไร่วังพยอมก็ก้าวไกลไปถึงที่ว่า สามารถจะผ่านในจุดตรงนั้นไปแล้วนะคะ ก็เข้ามายืนอยู่ ในแถวหน้าที่สามารถ สร้างรายได้จากการทำช่อง YouTube แล้วนะคะก็ ฝากบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะเป็นมือใหม่ที่ เพิ่งจะทำช่อง YouTube นะคะว่าไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นนะคะ เอาคำหนึ่งคำใด ที่ เราสามารถจะมาเป็นแรงบันดาลใจได้นะคะแล้วทุกอย่างก็จะสำเร็จ อันนี้ใช่มะม่วงหาวมะนาวโหไหมอะ ใช่ไหมคะอ๋อใช่มีหนามด้วย เพราะว่าหลายๆคน จะท้อนะคะ พอทำไปแล้วคนดูน้อย ยอดวิวน้อย หรือว่าไม่ค่อยมีใครเข้ามาคอมเมนต์มักจะท้อนะคะอันนี้บ้านไร่วังพยอมตั้งแต่ทำมาบอกได้เลยนะคะไม่เคยสนใจเลยนะคะ เป้าหมายของบ้านไร่วังพยอมก็คือ ต้องทำงานด้านนี้ให้สำเร็จ ให้คนที่เคยดูถูกบ้านไร่วังพยอม ให้รู้ซึ้ง โห เน่ามีกลิ่นตุเลย อันนี้โสมไทยนะคะ อันนี้โสมไทยของบ้านไร่วังพยอมมีเยอะนะคะ ก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคะคุณต้อม ที่ส่งมาให้ ชวาเมเปิล อันนี้บ้านไร่วังพยอมไม่มีนะคะ ก็ขอบคุณมากมายที่ส่งมาให้บ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็จะบอกเพื่อนๆอีกอย่างนะคะว่าการที่จะดูช่องของคุณต้อมนะคะ เละนะคะเละหมดเลยใบเน่า ให้ดูให้จบนะคะเพราะว่าความรู้ดีๆของคุณต้อมจะอยู่ท้ายคลิปเสมอนะคะยิ่งยาวเท่าไหร่ความรู้ยิ่งเยอะนะคะมีหลายคนนะคะบอกกับบ้านไร่วังพยอมว่าคลิปคุณต้อมยาวยาวมากเกินไปไม่มีใครเวลาใครจะมานั่งดู บ้านไร่วังพยอมก็จะบอกเลยนะคะว่าบ้านไร่วังพยอมไม่เคยดูช่องใครเลยนะคะ นอกจากนั่งฟังเสียงอย่างเดียวนะคะในเวลาที่ทำงานมือก็ทำงานหูก็ฟังไปด้วยนะคะ เมื่อจบคลิป ก็จะลงท้ายด้วยสวัสดีค่ะไปแล้วนะ เป็นอันว่าจบแล้วก็จะหันกลับมาคอมเมนต์นะคะ แต่ถ้าเขาจะโฆษณานั้นยาวมากมายเท่าไหร่อันนั้น ไม่สนใจนะคะเพราะไม่มีเวลาจะหันไปหันมานะคะ เพราะว่าการชำต้นไม้นี้ต้องใช้สมาธิ มากๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ต้นครู เดี๋ยวต้องใส่กระถางเพราะว่าของ พี่สิริรัตน์ให้มาครั้งแรกนะคะก็ปลูกไว้โตแล้วทีนี้ก็ย้าย ไปย้ายมา ตายแต่ดีว่ารากเขายังอยู่รากเขาแตกขึ้นมาใหม่ก็ขุดย้ายไว้ ลงกระถางไว้แต่ใบก็ เล็กนิดเดียวนะคะเล็กกว่าปลายก้อยเล็กกว่าใบนี้อีกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะฟื้นหรือเปล่านะคะเพราะเพิ่งย้ายมาได้ประมาณ 4-5 วันนะคะ ก่อนที่จะลงปลูกป่า วันนี้ก็ได้รับ ความอนุเคราะห์อย่างดีนะคะ ถึงจะมีการเน่าเสียบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ รับรองว่าคงจะฟื้นนะคะ เพราะไม้ประเภทนี้ ปลูกไม่ยากนะคะ เป็นพืช ในวงเดียวกันกับ กระเจี๊ยบนะคะ สามารถตัดกิ่งปักชำได้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ